เช็คด่วนสำหรับกลุ่มเปราะบางและคนพิการที่เงินหมื่นจากรัฐบาลไม่เข้าบัญชีทำยังไง อมรินทร์อัปเดต แนะวิธีแก้ไขง่ายๆ พร้อมเผยวันโอนรอบเก็บตกครับ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มเปราะบางและคนพิการรวมแล้วกว่า สิบสี่ล้านห้าแสนคน เพื่อบรรเทาค่าครองชีพ เพิ่มกำลังซื้อ และเพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ใช้จ่ายแบบไม่มีเงื่อนไขผูกมัด ที่รัฐดำเนินการโอนให้กลุ่มเป้าหมายรวมแล้ว สี่ วันด้วยกัน เริ่มวันแรก ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด โอนให้กลุ่มคนพิการทุกคน และโอนให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลขศูนย์ ยี่สิบหก กันยายน หกเจ็ด โอนให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสาม ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด โอนให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลขสี่ เลขห้า เลขหก และเลขเจ็ด และ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด โอนให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลขแปด และเลขเก้า แต่สำหรับกลุ่มเปราะบางและคนพิการท่านใดที่เงินหมื่นไม่เข้าบัญชีตามกำหนด อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะกระทรวงการคลังแนะนำวิธีการเพิ่มเติมมาว่า อาจเกิดได้จากสาเหตุที่กลุ่มเปราะบางบางท่าน อาจยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีอาจใช้งานไม่ได้ชั่วคราว โดยที่ท่านเองนั้นไม่รู้ตัว ฉะนั้นต้องรีบตรวจสอบบัญชีธนาคารให้มีสถานะ Active และต้องรีบดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด นี้ ย้ำนะครับว่าแค่ผูกเลขบัญชีกับบัตรประจำตัวประชาชนธนาคารใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีใหม่ครับ หากผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกเจ็ด หรือต่ออายุบัตรคนพิการก่อนวันที่ สิบ ตุลาคม หกเจ็ด จะได้รับเงินหมื่นโดยโอนรอบเก็บตกครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกเจ็ด หากผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จก่อนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด หรือต่ออายุบัตรคนพิการก่อนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกเจ็ด จะได้รับเงินหมื่นโดยโอนรอบเก็บตกครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเจ็ด หากผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จก่อนวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด หรือต่ออายุบัตรคนพิการก่อนวันที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด ท่านจะได้รับเงินหมื่นโดยโอนรอบเก็บตกครั้งที่สาม ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด เว้นแต่ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ กระทรวงการคลังจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเงินฝากที่แจ้งความประสงค์ไว้เป็นหนังสือกับทางสำนักงานคลังจังหวัดหรือกรมบัญชีกลาง สำหรับบัตรประจำตัวคนพิการที่หมดอายุ หรือมีบัตรประจำตัวคนพิการแบบเก่าที่เป็นเล่ม โดยท่านยังไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนบัตรใหม่ แต่ท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด จะรวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ และท่านจะได้รับเงินหมื่นผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งนี้คนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการเดิมอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าท่านจะได้รับเงินผ่านบัญชีเงินฝากของธนาคาร หรือรับเงินสดผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านจะได้รับเงินหมื่นตามช่องทางเดิมที่เคยได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วครับ